ไม่รู้ทำไมไม่เห็นว่าใครคือเป็นขนาดนั้น
อันนี้เปลี่ยน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อันนี้แบบไม่รู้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  โอเคมาไหม
ร้องเป็นแม็กซ์ตอนนั้นเมื่อกี้
จำได้แล้วใช่ไหมคร่าวๆโอเค
หน้ามันงงมากเลยพี่
แม็กลองซ้อมก่อนเดี๋ยวพี่กินน้ำก่อนพี่เหนื่อย ประมาณนี้
เอาน้ำได้ไหมครับ
แดนเซอร์เป็นงี้ครับพี่มีน้ำแดนเซอร์เป็นงี้นะ
หนึ่งสองสามสี่
มาร์คปิงออยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ใช่อยู่เลเวลเดิมแต่เล่น acting ที่หน้าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ท่าเดิม ขับรถเหมือนเดิมเตื้อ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  ฮะมีส้นเท้า โอเคไม่เอาข้างเดียวก็ได้ เอาเป็น feel อ่ะที่จริงแล้วขอ คล้ายๆแต่ว่าต่างกันที่
ยายตาย
feel
นักร้องตายเลย
ได้ยังโอเค หันมาทำ clap ก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเปลี่ยนจึ๊บอ๋อเวลาเปลี่ยนเหมือนกันแม็ก ไม่ต้องเอาขวาไล่ซ้ายไม่งั้นแม็กจะไปบัง pattern เขา
เอาอีกเหรอ
ปึ๊บขวาไล่ซ้าย5 6เอาใหม่ลองยืนนะ ต้องกลับมาอยู่ที่เส้นนี้เหมือนเดิมนะ5 6 7ขวาไล่ซ้ายถูกต้อง and clap ซ้ายขวาเอามือจับไปด้วยห้า and ไปซ้ายขวา
ไม่
พูดไม่เหมือนไป
ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายและซ้าย and ขวาซ้ายขวาแน่
ไม่
จะรู้แล้ว skill จำนะ
แล้วใครจะไปหยุดเพลงรอให้แม็กตั้งขาวะ พอก่อนอ่านตั้งขา เพลงมาไปต่อ โอเคอีกทีนะ เริ่มอ่ะ1 1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวแม่ให้น้องลองขาก่อนเดี๋ยวยังไม่ขึ้น โยก5นะ1 2 3 4โยก5โยกก่อนโยกโยกโยก what's up โยกแมน5 1 2 3 4ไป5 6 7และ8เอาใหม่อย่าตกใจสิ1 2 3 4ไป5 6 7และ8และ1 2 3 4 5 6 7พอเดินเข้า เดินแล้วก็ลากเก้าอี้มาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะต้องลากมาแล้วค่อยหมุน ถูกต้องลากแล้วหมุน โอเค อันนี้ อ่ะเดี๋ยวบอกกัน เร็วนิดนึงเนาะ แหวนไป นูแต่ถึงอันนี้ก็ไม่ทราบเป็นไหมลงรู้ไหมแต่เด็ก ฮะฮะฮะเขาฟ้าเจอ เหมือนคนหนึ่งแอนทำไมไม่รู้ตึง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 
อ๋อ ต้องติด
ทำไมไม่รู้ตึง
อ๋อ
แม็กคอร์สเลยก็ได้เรียนไปแล้วเนี่ยแต่ว่าอย่าคอร์สโดดนะลากตึงตึง ใช่เร็วหน่อยทำไมไม่รู้ตึงตึงทำไมไม่เห็นตึงตึงต่อเลยว่าใครตึงตึงเธอนั้นนั้น6 7 8อันนี้ปุ๊บแล้วสะโพกมันจะเริ่มมา7 8ไม่ต้องเอาพุงขึ้นดันไปฮะ ดึ๊บดันมาทางนี้ มาดันมา ปึ้ง
ผิดส่วนพวกไหม
แม่ เอา ตรงเนี้ยครึ่งบนอยู่กับที่เอาไปแค่ช่องนั้น ซึดเอาเข่าช่วยดัน เหมือนแค่อะตื้อ ประมาณนั้นแต่ว่าอย่าจับแน่นนะจับเบาๆห้าวแอนแอนแอนเก่าๆอ่ะอย่างนี้ยืดไว้ห้าวแอนแอน โอเคตั้งแต่แรกถึงแค่นี้ พร้อมนะฮะ
ไม่ให้ลอกกันแล้วก็ช่วยกันผิด
ลอกกันบ้านกัน พร้อมนะครัช หนึ่ง หนึ่งสองสามชี้สี่ห้าหกเจ็ดหันแปดและหนึ่งสอง นั่นแหละห้าหกเจ็ดเดินหนึ่งลากเก้าอี้ไปด้วยสามสี่ห้าหกเจ็ดแอนโยก
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
เดิน
รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง รู้ไหมว่าใครที่คอยห่วง
มองห้าห้าเดินขึ้น
เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
เสยผม หยุด
ทำไมไม่รู้
ปึ้งปึ้ง
ทำไมไม่เห็น
เดิน
ว่าใครที่เป็นขนาดนั้น
ห้าหกเจ็ดแปดเดินโอเคพอได้แล้วเนาะ ต่อนะจากเก้าอี้ก่อนจากนู้นก่อนเป็น V เป็น V shape ไม่จากตรงนี้ โอเค
อันนี้ท่อนไหนครับ
ตึงตึงต่อต่อ
พี่เปาคะนิดนึงค่ะ ตรงนี้หนูต้องมานี่หนูก็คือสไลด์เยอะกว่าเอมถูกไหม
เดี๋ยวไปตอนนั้นไม่ใช่มันเดินนี่ เอ้ยเดินเนี่ยตอนนี้เดิน
อ๋อโอเค
สองสามสี่แอน
โอเค โอเค
ถูกไหม
โอเค
โอเค โอเคอันนี้เอมก็เดินนะไอ้ท่อนนะหนึ่งสองสี่เอมเดินขึ้น เท่ากัน เท่าแม็กเยี่ยมขึ้นมาอีก
อ๋อ
เดินแล้วออยเป็นคนเฉียงออกเป็น diagonal
โอเค
ห้าหกเจ็ดแอนไปรู้ไหมว่าใครที่เธอเดินหกเจ็ดแอนรู้ไหมว่าใครที่คอยห่วงเปลี่ยนโหมดไม่ทันอ่ะเขาฟังถึงเธอมาเป็นห้าหกเจ็ดแอนทำไมไม่รู้ตึงตึง
ทำไมไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นตึงก็ใคร
ที่เป็นขนาดนั้
ตึงตึงตึง ห้าหกเจ็ดแปด
น
อ่ะแม็กตัดหน้า เชิบเชิบประคอกันอยู่แค่นี้เอ็มขึ้น ก็คือคอร์สแค่หัววี ต่อนะแล้วเข้ามาไม่รู้ไม่รู้หนึ่งห้าหกเจ็ดแอนไม่รู้
รู้ไหมเขารออ อยู่นานแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อ่ะเราร้องเล่นอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไร
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
ร้อง
ล้อเล่นล้อเล่น
เต้ รู้ไหม
รู้ไหมเขารอให้แล้ว
อันนี้ร้องเล่นด้วยกันอย่างเดียวเลยไม่ต้องอะไร
เขาหลงรักเธอมาตั้ง
ปล่อยฟรี
ปิ๊งเดิน
ไหน
นาน
มาแล้วนะ
อะไหนอะไหนอะไหนอะ
อ่ะ
ทำไมไม่รู้
ทำไมไม่รู้ตึงตึง เอาใหม่นะ
ไม่ได้เลย
เอาแล้วเธอมาจากนั้น 5 6 7อ่ะ
ไหนอะไหนอะ
ทำไมไม่รู้
ทำไมไม่รู้ตึงตึงนั่นแหละทำไม
ทำไมไม่เห็น
ขึ้นไปกว่าใคร
ว่าใคร คนนั้นน่ะเป็น
ไปที่เก้าอี้
หนูอ๋ออันนี้นะแดนเซอร์ ก็ใคร อันเนี้ยเล่นกันได้เลย acting อะไรก็ได้นะ5 6 7 ก็ใคร
ก็ใคร คนนั้นที่เป็นฉัน
หยุดก่อนแดนเซอร์เป็นอย่างนี้ก็ใครคนนั้นให้มันชัดเลย
ก็ใคร
คนนั้นนะเต้นเดินโอเคอีกทีนะ5
คนนั้นนะ
6มา
อันไหน
ทำไมใช่ไหมครับผม
ตั้งแต่ก่อนสวน
โอเค ขอดูก็ใครนะ5 6 7 and ก็
ทำไมไม่รู้ตึง
ไม่รู้ตึงตึง
ทำไมไม่เห็น
ทำไม ตึงตึงก็ใคร
ก็ใคร คนนั้นจะเป็นฉัน
ที่ เข้าใจปะ ไม่เล็ก
นี่เลยเหรอนี่เลยเหรอ
ก็ใคร ตึงตึง
หนูนี่
ไม่ของเอ็มอันนี้เอ็มตัวแรกอันนั้นของพี่ออยโอเคของก็ใครอีกที
อ๋อตอนนี้โอเค
ห้ามนั่งผิดนะ
แสดงว่าเอ็มกับแม็กอะเดินสวนกันแน่ๆหน่อย แสดงว่าเดินขึ้นสูงหน่อยโอเคแล้วเซอร์ตามมา ก็ใครคนนั้น5 6มาก็ใคร
ห้า
5 6
ก็ใคร
ก็ใครคนนั้นนะเป็นฉันจะปึกอย่างนี้แม็กวนหน้าเอ็มเอ็มหันหลัง เดี๋ยวนะ
เออใช่
ก็ใคร
อุ้ยแม็กไม่ใช่
ก็ใครคนนั้นนะเป็นฉั
มาร์ค เราต้องข้างหลังว่ะ
นแม็กเข้ามาตรงนี้แล้วยืนปึ้งกระโดด
มองเขาไปข้างหลัง
กระโดดที่ตึง
แกสวนหน้านะ
โดดด้วยเหรอฮะ
ลงหลังหน่อย ลงหลังหน่อย
โดดด้วย
กระโดดไม่แค่นี้นะ ทำไมไม่รู้ก็ใครคนนั้นอาจเป็นฉั
สวนกันนะหนึ่งสองสาม
น
ก็ใครมันจะไปรู
ปึ้ง มาปิ๊งเข้ามาเต้น
้ล่ะ
ฮึบ
ก็ใครมันจะไป
ถอยมาถอยลงมาหน่อยลงมาหน่อย
เข้าใจ
แม็กลงมาอีก
ตึง
พอ 5 6 7 แอน
ไอเรามันคงไม่รู
ก็ใครมั้นจะไปรู้ล่ะจึ๊บ
หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
ก็ใครมันจะไปแป๊บนึงนะ แม็กเต้นตามแดนเซอร์ แม็กดูในกระจกก่อนนะแม็กห้ามเต้นเร็วนะไปปีนเข้ามาอีกแคบๆ5
หนูไม่มี
6 7 and ตึงใครมันจะไปรู้ล่ะ
ไหม
อ๋อ
จึงก็ใครมันจะไปเข้าใจ
อ่า
ไอเรามันคงไม่รู้หรอกจึ๊บปึ่งไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ5 6 7 8 อ่ะขอแต่แรกเขียนแค่นี้นะ
เป๊ะว่ะ
โหเริ่มเห็นปลายแสงที่อุโมงค์แล้ว
เริ่ม
มาสวนหน้านะ
เอาแบบไม่มีดนตรีก่อนนะเดินเฉยๆไม่ต้องเต้น
แม็ก โอเค
โอเค remind ไปนะ ค่อยๆจำ สมมุติแดนเซอร์ออก 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 ชี้ 4 ไป 5 6 7 8 1 2 มือจับ 3 4 5 6 7 เก้าอี้ 1 2 3 4 เดิน 5 6 7 โยกรู้นะเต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 ตึงตอนนี้เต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 
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
ดูนะเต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 
โอ้ฉันจะรู้มันก็ไม่มี
เตเต เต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 
ฮะฮะฮะ
เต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 
ไหนไหน
เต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 ไหนไหนดูตึงตึงทำไหนไหนเห็นตึงตึงว่าใจ
ทำไมไม่เห็น ว่าใคร ที่เป็นขนาดนั้น
ที่เธอเธอนั้น หกเจ็ดเดินเลย เดินแม็กดูนะเธอต่อถึงนั้นแล้วโอ๊ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รู้เล่นอย่างเดียว
รู้ไหมเขาคอยเธอคนเดียว
เล่นคนเดียว
เอออย่าไปล้อเล่นนะ
งอนอย่างเดียวเลย
รู้ไหมเขารอให้แลเลี้ยว
รู้ไหมเธอก็แล้วเดียว
โอ้ยมันก็ไม่มีหรอก
เขาหลงรักเธอมาตั้ง
เข้าไป ร้องผิดจ้า
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นาน
ไปเวท
ไหนอ่ะ
ทำไมไม่รู้
ทำไมไม่รู้ตึงตึง
ทำไมไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นตึงตึงว่าใคร
คนนั้นน่ะเป็นฉัน
คนนั้นเป็นฉั นปึ้มหาทางลงอยู่ใช่ไหมต้องจำให้ได้ก่อนแต่เป็นฉันตึงแอนก็
โอเคมา